สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ครับพาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับเนาะมาหาปูหาเจ็ดแปดครับ ปูวากับผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ ครับชุดล่าง เหล็กเปลี่ยนพี่น้อง เนาะครับผม ครับปูวาเหล็กเปลี่ยนครับมื้อนี้ก็เลยเขามาหาปู นะครับผม ครับจังเขาไปฟังน้ำกันจังเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกัน ครับปูพึ่งมาเนาะครับท่านผู้ชม ครับปูพึ่งมาพอดีเลยครับ บ่าวเฒ่ากำลังจะ กลับออกไปครับรถปูกับเขามาเนาะครับท่านผู้ชมจังเขาไปฟังน้ำกันเพราะว่าปูส่งไล่ไปบอกเนาะครับเนาะครับปูไล่ไปบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ชุดล่าง นะครับเหล็กเปลี่ยนครับเพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่าเหล็กเปลี่ยนพี่น้องครับงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม จังมาชมมาฟังน้ำกันพี่น้อง นะครับ ไปใส่มาพ่อ
พาเพิ่นไปโรงพยาบาล
โอ้พาปูไปโรงพยาบาล
แม่นเพิ่นนอนโรงพยาบาล
โอ้เมื่อคืนไปไปตั้งเมื่อวานสองคืน
สองคืน สองคืน
โอ้
ไปสองคืน
ไปสองคืน
หมอเขาออกมาจังว่าเพิ่นนั่น
โอ้คือจะไข้แน่เนาะปึงปังปึงปังแล้ว
ครับแค่คนทวนแล้วอ่าทวนทวนแล้ว
ครับ <laughs>
ไอ้เพิ่นไปทานอาหารในบ้านท้องเสียนะ
โอ้ท้องเสียโอ้ครับจังว่าอยู่ท่านผู้ชมกับไข้แน่แล้วนี่ปูครับผม ออกมาแล้วนะครับเนาะทวนทวนมีกำลังนะปู ครับผม <laughs> เอารถปูไปทางไหนป่ะ
รถปูรถปูอยู่ที่บ้าน
รถปูอยู่ในบ้านโอ้รถปูครับผม เอาครับปูว่าท้องเสียพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าปูครับ ส่งไล่ไปบอกบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าก็มาแต่ว่าบ่พอปูนะครับเนาะครับปูเพิ่งมาจากโรงพยาบาล อาหารเป็นพิษท้องเสีย แต่ว่านะครับพอดีปูมาคือจะแข็งแรงแล้วทวนทวนมีแห้งแล้วบ่ปู มีแห้งแล้วบ่คือไอ้กวดเอาไข้แน่แล้วเอากราบนมัสการครับปู
ใช่แล้ว เออเออจะลองทาง
ท้องเสียบ่ปู ปู ท้องเสียบ่ครับ
อาหารเป็นพิษนะ
อาหารเป็นพิษอืมอ่ะ
เจ็บจังเจ็บเจียวเจ็บกระทันหันเจ็บทั้งห้า
โอ
เกียกน้ำร้อนนี่ห้า
้ ครับ
ปุ่นท้องดันง่าดังมาไปโรงพยาบาลเดียก
อืม
ท่ายอยู่นี่ท่ายสามเที่ยว
ครับ ครับ
ท่ายสามเที่ยวไปโรงพยาบาลนี่ท่ายอีก
อืม อืมอาหารเป็นพิษเถอะอะ
สามเที่ยว บ้านนี้ขึ้นไปตึกสูงอีก
ครับ
ไปท่ายอีกห้าเที่ยว
อืม
เมื่อยเอแหละ
เมื่อเอแลอาหารเป็นพิษถึงอากาศมันร้อน
สันนมกันมันก็ท้องว่างเนาะท้องว่างๆเนี่ยมันแรงท้องว่าง
ครับ
มันห่างออกเบิดล่ะมันสันนมเข้าไปเจ็บ นมจืด
อืม ครับ
เออมือ มือขึ้นบ้านนี่บ่ได้นอนมันเจ็บ
ครับปู
เจ็บเลยเจ็บบิดบิดเจ็บเจียวจังเขา
ครับ ไปหาหมอหมอว่าเป็นห้ยังล่ะปู
โอ อาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษแม่นอยู่ปูทั้งอากาศมันร้อนเนาะปูเนาะอาหาร
อืม อากาศมันร้อน
ช่วงนี้ อืม
เทิงไปสันนั่น บักโม่แน่สัน้
โอ
หมากไม้
ครับ
มันก็จะ บ่ถือกับท่านแน่แล้วเรื่องอันก็เลย
อ่ะว่าถือกระทานนะปูใครใครแน่แล้วนะปูเนาะ
ให้แน่แล้ว
เอาเอา กับจังหวะเขามาหาปูคือว่าผู้ใหญ่ใจดีเลขเปลี่ยนบ่ปู
มัน เปลี่ยนตัวเลข
เปลี่ยนตัวเลข
อืม
ชุดล่างบ่ปู
เพิ่นเปลี่ยนเลขล่างเลขล่าง
อ๋อ มันเปลี่ยนเลขล่าง
หวยมันสัญจร
ครับปู
มันเปลี่ยนเลขล่างแล้ว
หวยสัญจรนะครับผู้ใหญ่ใจดีปูว่าเปลี่ยนเลข
เพิ่น
ครับปูปู มาครบล่าง
มาครบล่างเหมือนกันภายในม่าน จะใส่รอบมาเนี่ย
เอาท่านผู้ชมชุดมาครบล่างนะครับเนาะ
มีเก้า
ครับ
มีแปด มีหก มีหกแล้วก็มี ว่ามีอย่างแน่ว่ามันก็น้ำ
<laughs> เอาครับเดี๋ยวปูเบัง
มันอยู่ใส่เหรอ
ที่เพิ่นส่งมาให้ปูก่อนครับ อ่า
หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งมาครบล่าง
หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งมาครบล่าง
อ่าหลักสิบ
ครับ
เก้ากับแปด
หลักสิบเก้ากับแปด
นะฮะนี่มาก ให้ยิ่งใส่ซุ้มนี่
อืม ครับ
สิบล่างเก้ากับแปดตัวละให้ยิ่งใส่เลขซองมาเนี่ย
ครับ ครับ
เลขซองเพิ่นออกมานั่น
เก้าหนึ่งเก้าหก
อันนี้เลขซองเพิ่น
เลขซองของปูเขียนไว้นะครับปูเลขซอง ครับ หวยซอง หวยซองผู้ใหญ่ ใจดี
อืม
ครับอันนี้บปู
มีสองหาง
อ่าสองหางอันนี้มาครบล่างเพิ่นให้เก้ากับแปดหลักสิบปู เขียนหลักสิบให้ในปูตรงนี้เก้ากับแปดนี่หลักสิบตรงนี้ปู
สิบ
อ่าสิบ สิบ อ่า
สิบนี่มีสอง
ครับ
ให้ยิ่งใส่ซุ้มนี่
ยิ่งใส่ก็จะ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งก็ตรงกับหวยซองผู้ใหญ่ใจดีเนาะปูเนาะ
แปดหกแปดเจ็ดแปดหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งมีเท่านั้น
แปดหก อืมมีเท่านั้น กับปู อืม มีเท่านี้เนาะปูเนาะ นี่ครับชุดล่างมาครบล่างนะพี่น้องเด้อครับเก้ากับแปดหลักสิบ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง อืม แปดหก แปดเจ็ดแปดหนึ่ง
ตามที่จริงนั่น
กับปู
มันสิอยู่บ่ หน่วยกับหน่วยหน่วยสิบบวกกัน
ครับ
งวดก้อนกับ เจ็ดหนึ่งดับแปดออกหกห้าออกเก้าเก้าเนาะ
ครับ
เก้าเก้า ดับแปดล่างออกหกห้า
ครับ
หกห้าแล้วดับหนึ่งล่างมาออกเก้าเก้า เก้าเก้ามันสิดับอยู่บ่นี่แปดนี่
ปูเขียนอันนี้ใส่นี่ให้นะปู <coughs> ผู้ใหญ่ใจดีเขียนข้างล่างนี่ก็ได้ปูเก้าหนึ่งกับเก้าหกเขียนใส่นี่ เก้าหนึ่งกับเก้าหกเขียนลงนี่พี่ปู
อ๋อ
อันนี้ผมจะ
ประกบเดิมบ่
ครับนี่ปูเก้าหนึ่งกับเก้าหกเขียนลงนี่อ่า
เก้าหนึ่ง
ครับผู้ใหญ่ใจดีเก้าหก
เก้า หก
อันปูอันนี้เขียนนี่ปูอันนี้ชุดนี่เขียนทั้งเส้นนี่ปู
ละ
ไก่นี่ปู
มันรักสิบมันก็มีเท่านี้คันเก้ารักสิบมันมีเท่านี้
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดมีเท่านี้มันแปดก็
ครับ
แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ดนี่เท่านี้
ครับครับ เอาท่านผู้ชมยังงงนะครับพอดีบ่าวเถาว่าใจปูเขียนนี่ชุดชุดมาครบร่างของผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะเก้ากับแปด
อืม
หลักสิบเนาะปูเนาะ
ของปูที่ตัดแปดทิมปูบ่เอาแปดเด้คันเป็นปูได้ตัดแปดทิม
ครับ
ให้มันเหลือหน่อยๆตัวเลขมันเด่นบัตรตัวเด่นบัดนี้
เอาตัด
เลขเด่นเด้อ เด่นช่วงนี้เด้อ นี่ละเลขเด่นน่ะ
ครับ แปดตัดเลยบ่ปู
สามหาง
อืม ครับท่านผู้ชม หวยซ่องเก้าหนึ่งกับเก้าหกแค่นั้น
เลขซ่องเก้าหนึ่งกับเก้าหก
ครับปู
หวยซ่องน่ะ
อืม ครับ แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาคือมาครบล่าง เก้ากับแปดหลักสิบจับใส่หกเจ็ดหนึ่งพี่น้อง นะครับเนาะปูจับมาให้ตรงนี้ที่จริงบ่าวเท่าใจปูเขียนใส่นี่ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี เข้าใจผิดหวยซ่องสองคูณเนาะเนาะปูเนาะ อืม นอนอยู่โรงพยาบาลจะขึ้นปู
เลขมันฉีกท้ายเด้อที่บอกไว้เลขล่างมันฉีก
เลขมันขี้
มันบ่ได้คู่
ครับเดี๋ยวสั่งเก้าหกเก้าหกนี่ก็ตัดตัวปูจะเหลือแต่เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
เลขล่างมันฉีกท้ายมัน เลขล่างมันคู่ท้ายสังเกตว่ามันฉีกมาหลายงวดแล้ว เจ็ดหนึ่งมันก็ฉีก
ครับ
หกห้ามันก็ฉีกท้ายเก้าเก้ามันก็ฉีกท้ายงวดนี้คู่ท้าย
ครับ งวดนี้คู่ท้าย
ล่างล่างเลขล่างคู่ท้าย
และและที่เพิ่นให้มาที่แรกเจ็ดแก็บหานี่ตัดไปเลยบ่ปู
บ่มีหางบ่มีเจ็ดดับอัน
เจ็ดเจ็ดธรรมาคือมาหลักหน่วย
แต่ว่า บ่ที่แรกไหนมาเจ็ดมานี่เพิ่นได้บอกว่าเลขมันเปลี่ยนแล้วมีเก้ากับแปดนี่เป็นหลักสิบช่วงนี้มันเป็นหลักหน่วย
ครับ อืม
เลขมันชี้ท้ายเก้าหกเนี่ยมันเป็นคู่
ครับ
เด่นเด่นให้มันก็มีเท่านี้นี่ ขันกับร่างวันกับร่างวันพฤหัสมีสิบเก้ามันไปน้ำกันยาก
เก้าหนึ่ง ครับปู
ขันไปก็คือไปตัวนี้
เก้าเจ็ดบ่ปู อืม
จำได้บ่มันออกปีนั้นอยู่จังหวัดมหาสารคามนี่ล่ะมันออก หวยสัญจรนี่ล่ะ
ครับ
เก้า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 เจ็ด
แมนปู
ล่างเก้าแปดจำได้บ่
ครับ
นี่ละว่างดีดี
ครับ อืม เก้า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 เจ็ดเนาะปู
นั่นละว่าอยู่สารคามนั่นละ
ครับผมข้างล่างออกเก้าแปด
ล่างยังมาเก้าแปดอีกอยู่ระวังดีดีรถ
ครับปูอืม
นี่มันมีเก้าเจ็ดนี่
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่หวยซองนะพี่น้องนะหวยซอง เก้าหนึ่งเก้าหกนะครับหวยซองแค่สองคู่พี่น้อง นะครับเนาะไอ้เก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดนี่ของผู้ใหญ่ใจดีชุดมาครบล่างแปดหนึ่งแปดหกแปดเจ็ดลักแปดตัดเลยว่าปูลักแปดอะ
แปดเจ็ดปูปูตัดแปดทิมแล้วว่าต้องไปเรียนเลยแปดนั่น
ลักแปดนี่ อ่าเอาแค่หลักเก้า
เอาแต่หลักเก้าก็พอแล้ว
ถ้าท้ายเป็นขี้ก็เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดนะปูเนาะ
ไม่เท่านั้นแล้ว
เน้นที่เก้าเจ็ดท่านผู้ชม
เก้ากับเก้าบวกกันเป็นที่แปดมันดับล่างแปดนั่นนะ
ครับ อืม แปดดับล่าง ปูว่าแปดดับล่างอ๋อ ครับหลายเสี้ยนก็ว่าแปดดับล่างได้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่ครับแคปหน้าจอนะครับเนาะปูว่า เลขล่างของผู้ใหญ่ใจดีชุดล่างนี่ครับผู้ใหญ่ใจดีอันนี้หวยซองนะครับเนาะหวยซองสองคู่เก้าหนึ่งกับเก้าหก ท่านผู้ชมแคปหน้าจอมาครบล่างของผู้ใหญ่ใจดีเก้า แปด หก เจ็ด หนึ่ง เก้ากับแปด หลักสิบ หก เจ็ด หนึ่งประกบไซพี่น้อง หก เจ็ด หนึ่งหลักหน่วยนะครับเนาะนี่เพิ่นจับปูเพิ่นจับให้ก็จะได้เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด หก แปด เจ็ดหลักแปดปูวาดับล่างตัดไปเลย ครับหวยซ่องเก้าหนึ่งเก้าหกเอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับเนาะครับขอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนพอกันคลิปหน้าแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ